อ่ะมาเรื่องต่อไปกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นความผูกพันของแม่ลูกกันบ้างนะคะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเขามีศักดิ์เป็นคุณแม่นะคะนั่นคือน้องใหม่ดาวิกากับพี่เก้านะคะผู้จัดการของเขาเนี่ยแหละเขารักกันเหมือนแม่ลูกเลยนะคะไปไหนก็ไปด้วยกันลูกลิงเขาเรียกกันลูกลิงนะคะลูกใหม่ดาวิกาซึ่งครั้งนี้ค่ะเป็นวันเกิดของพี่เก้าหรือว่าคุณเก้านะคะผู้จัดการของน้องใหม่ดาวิกานั่นเองเขาก็มีภาพ
ค่ะ อืม อ่า
birthday โหน้องใหม่ น้องใหม่หุ่นเสียมากอะ
ผอมมากเนาะ
น้องใหม่หุ่นแบบนี้เลยค่ะ คือเขามีการแท็กไปหาพี่เก้าน้ำพลาวนะคะ ซึ่งน้ำพลาวเนี่ยคือผู้จัดการนะคะไม่ใช่ดูแค่เรื่องงานอย่างเดียว แต่เหมือนคนในครอบครัวนะคะ เป็นเหมือนพี่สาว เป็นเหมือนแม่ไปแล้วนะคะ เป็นทั้งเอ่อ sister เป็นทั้ง mother นะคะคุณน้องใหม่ดาวิกาเนี่ยเขามีการโพสต์ข้อความว่า Happy birthday to น้ำพลาวผู้จัดการและพี่สาวและมัมมี่นะคะของดาวิ ขอให้แม่มีความสุขมากๆ และที่สำคัญสุขภาพดีมีแรงกายแรงใจสู้ในทุกๆเรื่องนะคะ ที่หนูได้เติบโตมาและมีพี่เก้าคอยดูแล ถือเป็นความโชคดีของหนูมากๆ ขอบคุณนะคะ ที่อยู่เคียงข้างกันแบบนี้ ยิ้มบ่อยๆนะ แม่ หนูชอบเห็นเวลาแม่ยิ้ม มันทำให้หนูมีความสุขไปด้วย หนูไม่ได้ส่งรูปนี้ให้ เพราะจะเก็บไว้ลงวันเกิดนี่แหละ พวกเรามาอวยพรวันเกิดแม่น้ำพราวกันจ้า โอ้โห คนในวงการบันเทิงไปคอมเมนต์เยอะมากอะคุณ
ใช่เขาก็แบบเขาเรียกว่าไม่เหมือนคือไม่ใช่ดาราเนาะแต่ก็เหมือนดาราเนาะ
นี่ ซุปตา
ใช่เขาเขา
ดังกว่าบางคนดังกว่าดาราผู้จัดการเนี่ย
ใช่เพราะว่าเขาไปไหนกับซุปตาตลอดแล้วทุกคนก็อยากจะรู้เบื้องหลังเบื้องลึกของดาราแต่ละคนที่เขาดูแลในสังกัดไง
จริง จริง อ่ะถามกันแบบนี้ดีกว่า ถามแทนคุณผู้ชมหลายๆคน
ค่ะ
ผู้จัดการดาราต้องมีหน้าที่อะไรบ้างคุณเมจิ
ดูแลทุกอย่างนี่ได้พูดตรงๆเลยนะคะเพราะว่าผู้จัดการของเมจิเนี่ยนะคะคือเราเข้าสู่ช่องสามมาปุ๊บเมจิมีผู้จัดการซึ่งแบบจะบอกเลยนะว่าหลายคนมาก
ค่ะ อื ม
คนนี้แผนกนี้คนนี้แบบ
แต่เขาจะมาดูแลเรา
เยอะมาก ดูแลเราเวลาไปไป
ดูแลในที่นี้หมายถึงช่วยเหลือ
อ่ะอย่างแรกก่อนนะหนึ่งรับคิวก่อนภาพลักษณ์
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
รับคิวภาพลักษณ์งานแต่ละงานจะต้องดูแล้วแบบเหมาะสมไปได้
อืม ค่ะ
เหมาะกับเราด้วยนะเหมาะกับ character เราด้วยนะสมมุติมีบางงานติดต่อมา
ค่ะ
แล้วมันไม่ได้เหมาะกับเราเลยแต่
บางงานเซ็กซี่ให้แก้พงแก้ผ้าอะไรอย่างนี้เขาก็ต้องสกรีนให้ถูกไหม
เขาก็ตอนแรกจะถามเบื้องต้นก่อนแต่สุดท้ายก็จะมาถามน้องก่อนถ้าดูหัวสมมติก่อนไปหาหนังสือเนาะเขาจะดูหัวหนังสือก่อนว่าโอเคใหญ่ไหมอ่าเหมาะปุ๊บเขาก็จะไม่ได้แบบตัดสินใจเลยนะถามเราก่อนเราอยากไปไหม
ค่ะ อ๋อ เหมาะสมกับเราไหม ค่ะ โอ้
เขาก็จะมีการแบบคุยกันตลอดจะไม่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 เชิงแบบว่าเฮ้ยฉันตัดสินใจเลยโอเคน้องไปซึ่งอันนี้เป็นกรณีการกุศล
ค่ะ อืม
ถ้าเป็นการกุศลปุ๊บเนี่ยผู้จัดการเขาจะตัดสินใจเลยนะไปได้เลยลูก
อืม
ต้องสร้างภาพลักษณ์ต้องช่วยเหลือสังคมเขาจะมองหมดเลยมองทุกมุมเลยแล้วก็ดูถึงอาหารการกินแล้วก็ดูทุกเรื่องต้องรู้ทุกเรื่องเพราะเขาจะได้รู้ว่าเหมือนแบบเด็กคนหนึ่งที่ฉันดูแลอยู่อย่างเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เกิดอะไรขึ้นฉันจะแก้ไขอย่างไรแล้วก็แก้ปัญหาด้วย
อื
แก้ปัญหาทุกเรื่องนะคะ
ม
ถ้าเกิดมีเรื่องอะไรก็ตามปุ๊บโทรไปปุ๊บอ่ะเธอแก้ปัญหาแบบนี้สี่หนึ่งสองสามสี่
ค่ะ
แบบนี้เลยเขาก็เหมือนคุณแม่คนหนึ่ง
อ่า ใช่ ถึงบอกว่าความผูกพันไง
นี่พูดตรงๆนะเหมือนคุณแม่คนหนึ่ง
คือดารากับผู้จัดการเนี่ยถึงผูกพันกันอย่างน้องใหม่ดาวิกากับพี่เก้าอย่างเงี้ยเขาก็เลยผูกพันกัน
ค่ะ
น้องใหม่เข้าวงการมาตั้งแต่ตอนเป็นเด็กไงตั้งแต่แบบอายุประมาณสิบกว่าๆอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะ
เล่นละครเรื่องแรกเงี้ยเราก็มีโอกาสได้เจอน้องใหม่ตั้งแต่ละครเรื่องแรกเลยนะคะก็จะเห็นถึงพัฒนาการของน้องด้วย แล้วก็ความผูกพันของพี่เก้ากับน้องด้วยกับน้องใหม่ด้วยอืม
ใช่ไหมเนี่ยก็เป็นความอบอุ่นเนาะเรียกว่า
ใช่
ระหว่างนักแสดงศิลปินกับผู้จัดการก็จะมีความสนิทกันมากเราก็ต้องกินด้วยกันแล้วก็ต้องนอนด้วยกันแล้วก็ไปไหนด้วยกันอย่างนี้
ใช่ อืม ใช่
นะคะบางคนก็มีหลายคนอะไรก็สลับกันดูแลแต่เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลคือหน้าที่ของเขาที่จะต้องแบบดูแลเราเหมือนลูกเหมือนเด็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ เนี่ยเขาถึงรักกันเนาะเขาถึงผูกพันกัน
ใช่สนิทเนี่ยก็ห่วงกันไม่ว่าจะไม่ต้องเวลางานนะคะแบบไม่มีงานมันก็เป็นความสัมพันธ์แม่ลูกอะตลอดอย่างเงี้ยเหมือนแบบพี่น้องอะน้าหลานอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นทุกคนที่เห็นมานะหลายๆคนเนาะที่มีผู้จัดการส่วนตัวก็ได้มองดูแลกันแบบนี้โอ้น่ารักเอ็นดู
ใช่ ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ ใช่ อืม อ่ะ เดี๋ยวไปหาผู้จัดการบ้างดีกว่า
นะคะ เฮ้ย
มาดูแลฉัน
แต่จะติดใจนะเมื่อไหร่ที่ไม่มีผู้จัดการจะหวงโหวงนะจะแบบเหมือนขาดอะไรไปอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ ใช่จริง จริงนะฮะ ก็นี่คือมุมมองละกันอีกหนึ่งมุมมองนะคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ